¿Por qué esperar a ir perdiendo en vez de hacerlo antes? De entrada, bueno. ¡Dispara! ¡Messi! ¡Oh, casi! ¡Disparo! ¡Qué bien lo vio!
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ kaling วันนี้รายการรีวิวตามใจกูนะครับวันนี้เรามารีวิวผู้รักษาประตู Showtime แจกฟรี Jordan Pickford กันอีกเช่นเคยครับโดยพิกฟอร์ดล่างนี้นะครับจะอยู่ใน ID หลักนะ ID หลักผมจะแลกมาเป็นนักเตะอย่างชื่อพิกฟอร์ดนะเพราะว่าผมเอาไว้เล่นอีเวนต์บ่อยนะเพราะว่าผมชอบฟูเขาเรียกว่าอะไรนะ ทีมชาติอังกฤษนะครับก็ บูทที่ผมแนะนำใส่นะจะเป็นบูท saving นะแต่นี้ไปสุ่มได้บูทบอลเคเวลิงป้ามึงอะไอโคเอามาให้อะไรก็ไม่รู้นะครับโดยแนวทางการอัพนะครับผมก็จะอัพประมาณนี้นะสำหรับพิกฟอร์ดนะก็สามารถอัพตามกันได้นะ40 10 10 10นะค่าพลังด้านในก็เดี๋ยวจะไปดูครับว่าสวยขนาดไหน โดยพิกฟอร์ดจะเป็นโกที่มีส่วนสูงที่185นะถือว่าเตี้ยสุดใน4ตัวที่เข้ามาเลยนะสำหรับโก Showtime ที่แจกฟรีเนาะนะครับจะเป็นโกทีมชาติอังกฤษนะครับ มาในสไตล์ attacking goalkeeper ก็คือโกที่ออกมาตัดเกมนะครับเพราะว่าก่อน boost 95 boost แล้ว100ครับมีค่าพลังเด่นๆก็จะเป็นพวกค่าพลัง goalkeeper นี่แหละถ้าใส่ boost saving ก็จะค่าพลังสีฟ้าหมดเลยนะก็จะมีค่าพลัง awareness นะครับโก GK awareness อยู่95นะ การรับบอลปัดบอลอยู่ที่90กับ91นะครับ reflex 94การยืนตำแหน่งแปะ90นะถ้าใส่ boost เนาะแล้วก็จัมอยู่ที่ประมาณ83นะครับสำหรับทางด้านพิกฟอร์ดเนาะนะครับอาจจะจัมน้อยหน่อยนะครับ kicking power 78ความเป็นแกร่ง70นะครับใช้2เท้าได้ high นะครับ skill ถือว่าครบเครื่องนะครับมี Fighting Spirit ติดตัวมาให้ด้วยนะสำหรับพิกฟอร์ดเป็นโกตัวเดียวใน4ตัวนะครับที่มี skill อย่าง Fighting Spirit skill Fighting Spirit เนี่ยมันจะแบบ ช่วยเวลาโกเราโดนกดดันหรือว่าโดนนำแล้วจะไม่มีใจย่อท้อต่อความยากลำบากเล่น ดีตลอดทั้งเกมนะครับสำหรับ Fighting Spirit โกคนไหนนี่ไม่เหนียวเหนียวเหนียวนะ ลองไปใส่ Fighting Spirit ดูนะครับดีขึ้นในระดับหนึ่งเลยนะโกบางตัวนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเราไปส่องฟอร์มพิกฟอร์ดกันเลยดีกว่าว่าฟอร์มจะเฟี้ยวฟอร์มจะโหดฟอร์มจะตึงขนาดไหนไป ชมกันเลยครับผม มาเริ่มการรีวิว Jordan Pickford ครับช็อตแรก messi ม้วนมายิงรับง่ายๆครับเป็นผู้รักษาประตูตัวหนึ่งนะที่เข้ามาให้แลกในโก Showtime นะส่วนตัวผมอาจจะไม่ได้แบบว่า คาดหวังอยู่แล้วนะด้วยความที่มันเป็นตัวแจกฟรีแต่ผมแลกเอามาใช้ใน ID หลักนะครับเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นโกทีมชาติอังกฤษแล้วผมเล่นเวลาเล่นแบบเขาเรียกว่าอะไรอีเวนต์ full ทีมชาติอ่ะส่วนใหญ่ผมเลือกเป็นทีมชาติอังกฤษนะส่วนใหญ่หลายช็อตที่รีวิวเนี่ยจะปล่อยให้กองหน้าฝั่งตรงข้ามยิงเลยนะเห็นปะผมจะคุมหลังไม่ดีนะครับเพื่อจะปล่อยให้ได้โชว์ของพิกฟอร์ดนะแต่ถามว่าดีไหมผมว่าในระดับเดียวกันหมดเลยนะสำหรับโก4ตัวก็มีช็อตเวอร์ช็อตอะไรให้เห็นนะครับเดี๋ยวทุกคนรอดูช็อตเวอร์ของพิกฟอร์ดนะก็คือผมกดมันออกมาวิ่งไล่บอลเพื่อจะเอาบอลนะครับ แต่มันจะทำยังไงทุกคนรอดูนะนี่นี่นี่ เนี่ย ถ้ามันโกแบบพวก epic ดีๆมันจะวิ่งไปแล้วก็กระโดดคุบนะครับแต่อันนี้แม่งวิ่งผ่านแล้วก็ขาไปเตะเอาไอ้เจ้ากูจะรู้อะนะครับถามว่าส่วนตัวถามว่าน่าแลกไหมมันอยู่ที่ว่าทีมขาดโกขนาดนั้นไหมถ้ามีโกดีๆอยู่แล้วอ่ะก็แลกมาเถอะเอาแลกเอามาไว้เล่นอีเวนต์แต่ว่าอาจจะเป็นโกตัวหลักได้ไม่ได้ยาวขนาดนั้นอ่ะแบบไม่ได้เป็นระยะยาวอ่ะส่วนตัวอาจจะไม่ได้ชอบมากแต่ถามว่ามีช็อตปาฏิหาริย์ไหมมันก็มีให้เห็นเป็นบางช็อตนะครับแต่ช็อตเวอร์มีไหมมันก็ได้เห็นเหมือนกันแต่ข้อเสียของพิกฟอร์ดนะก็คือช่วงตัวสั้นนะครับบางทีบางอะไรโดนบิด curler นี่แทบจะโดน 100% เลยนะสำหรับการยิงของบิด curler ที่พิกฟอร์ดรับแทบจะไม่ได้เลยนะแต่ส่วนตัวโดยรวมก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคครับสำหรับใครที่ไม่มีโกดีๆก็สามารถแลกไปใช้งานได้เดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันเลยดีกว่าครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับ Jordan Pickford ส่วนตัวผมว่ามันก็มีช็อตเวอร์ๆช็อตดีๆช็อตปาฏิหาริย์นะแต่ถ้าเทียบกับคอสตาที่ผมรีวิวไปก่อนหน้าแล้วผมอาจจะชอบเป็นทางด้านคอสตามากกว่า Jordan Pickford นะเพื่อนๆคิดยังไงลองคอมเมนต์มานะผมรู้สึกว่าเจ้าตัวตัวสั้นไปหน่อยนะเวลาโดนลูกเขาเรียกว่าอะไรบิด curler หรือลูกโค้งๆเนี่ยแทบจะไปไม่ถึงนะครับแต่ว่าลูกจ่อๆอะไรอย่างเงี้ยพี่แกก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งนะสำหรับพิกฟอร์ดนะครับโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดีแต่บาง ถ้าเทียบจริงๆ Goal Player of the Week บางตัวก็ยังดูดีกว่าหรือว่าการ์ดไฮไลท์บางตัวแอบจะดูดีกว่าพิกฟอร์ดนะครับแต่ผมว่าถ้าใครไม่ได้ซีเรียสมากเอาไว้เล่นอีเวนต์ก็ยังได้นะครับถือว่าแลกมาคือจริงๆอ่ะบางคนคือทีมในโกมันมีทีมตัวดีอยู่แล้วและจะคาดหวังว่าโกตัวแจกเนี่ยจะมาแทนได้ผมว่ายากอยู่นะถ้าสำหรับใครที่มีแบบอ่ะ ถ้าเทียบนะ มีคาซิยาส2 boost หรือว่ามีโกอย่างปีเตอร์เช็ค boost เดียวอย่างเงี้ยผมว่าใช้เช็ค boost เดียวยังเหนียวกว่าอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเชียร์เป็นโกพวกนั้นมากกว่านะแต่ถ้าแบบว่าเอ้ยเพิ่งปั้นไอดีอะไรอย่างเงี้ยผมเชียร์ไปทางด้านคอต้าหรือว่าแลกตัวที่เราชื่นชอบมาใช้งานได้นะครับก็ประมาณนี้นะตัดเกรดผมก็ให้อยู่ที่ประมาณ8เต็ม10นะครับสำหรับ Jordan Pickford นะเพื่อนๆคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์มาครับมีใครใช้แล้วรู้สึกว่าเหนียวบักขนาดนั้นไหมลองคอมเมนต์มาส่วนตัวผมว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์เดียวกันนะสำหรับ4ตัวอาจจะไม่ได้ใช้เป็นโกตัวหลักหรือว่าใช้เป็นโกตัวหลักยาวๆขนาดนั้นนะเพราะว่าด้วยความที่ไอโคแจกก็คงไม่ได้แบบเวอร์วังเนาะไม่งั้นมันก็จะคงจะขายแพ็คแบบ แพ็คพวกแบบกูไม่ได้ในอนาคตเนาะก็ประมาณนี้นะสำหรับการรีวิว Jordan Pickford ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับฝากกดติดตามด้วยนะอยากให้รีวิวตัวไหนคอมเมนต์กันมานะจ๊ะเจอกันใหม่ครับผม